เพราะฉะนั้นการกินมื้อดึกกินแล้วก็ไปนอนเลยเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายผ่านกลไกฮอร์โมนหลายตัวมาก ก็เป็นที่มาว่ามื้อดึกจะทำให้อ้วนง่ายกว่ามื้ออื่นอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันนะในเรื่องของว่าทำไมการกินมื้อดึกมันถึงอ้วนง่าย การทำงานของฮอร์โมนของร่างกายก่อนนะ ว่าร่างกายเราเนี่ยเวลาที่มันอ้วนเนาะมันไม่ได้อ้วนขึ้นมาจากการที่แคลอรี่เยอะไม่ใช่นะคะ คือถ้าแคลอรี่เยอะเราก็ไปลดแคลอรี่มันก็ควรจะผอม แต่ว่าก็จะมีหลายๆ คนที่ถึงแม้ว่าจะจำกัดเรื่องแคลอรี่และกินนิดเดียวละอะไรเงี้ยนะแต่น้ำหนักมันก็ไม่ลง รอบเอวมันก็ไม่ลงถูกปะนั่นก็เป็นเพราะว่าในการทำงานของร่างกายมันมีเรื่องของฮอร์โมนมาเกี่ยวข้องนะคะและการทำงานของฮอร์โมนเนี่ยบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณแคลอรี่ การทำงานของฮอร์โมนหลาย ๆ ตัว โดยเฉพาะอย่างฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมันไปเกิดการกระตุ้นอินซูลินให้ปล่อยออกมาหรือเปล่านะคะ ซึ่งบางทีกินขนมหนึ่งชิ้นนะคะกับข้าวหนึ่งจาน มันก็กระตุ้นอินซูลินทั้งคู่นะคะ อาจจะกระตุ้นมากกระตุ้นน้อยขึ้นอยู่กับคุณภาพของอาหารที่กินด้วย เช่นถ้าเกิดสมมติว่านะเรากินพวกน้ำหวานอ่ะอย่างที่เจอเยอะเยอะเยอะเลยก็คือ ตอนเย็นไม่กินข้าว กินน้ำเต้าหู้ หรือกินนมนะคะ แต่ว่าก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าทำไมน้ำหนักไม่ค่อยลงคำตอบก็คือว่านมหรือน้ำเต้าหู้เนี่ยนะหรือว่าข้าวจานเล็กๆ หรือผลไม้เนี่ยที่เจอบ่อยใช่ไหมที่เรากินแบบนะหนึ่งจานเล็กๆ แต่ว่าไปกินดึกใช่ไหมเช่น สมมุติว่ากินเวลาสักประมาณเนี่ยสองสามทุ่ม อันนี้ยิ่งทำให้การลดน้ำหนักยากขึ้นกว่าเดิมนะคะนั่นเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เรากินนมมีน้ำตาลแลคโตสนะในน้ำเต้าหู้มีน้ำตาลทรายเลยนะแล้วก็ผลไม้ก็มีฟรุกโตสเป็นเวลาที่เรากินอินซูลินก็จะถูกกระตุ้นจากตับอ่อนออกมาถูกไหมทีนี้เออเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าโครงสร้างโมเลกุลของอินซูลินนะคล้ายกับ ไอ จี เอฟ วัน นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวแทนของ growth hormone ที่หลั่งออกมาจากตับนะคะ เอาง่ายๆก็คือว่าเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยนะหลั่ง growth hormone ออกมาตอนกลางคืนใช่ไหมเอาจริงๆ growth hormone มันมีอายุสั้นนะพวกเรามันออกมาแค่แบบไม่กี่นาทีนะคะ ถึงบอกว่าเธอต้องรีบนอนนะให้ growth hormone มันหลั่งนะ ถ้าเกิดมันเลย period นั้นมันก็ไม่มาแล้วนะอะไรเงี้ย เพราะ growth hormone เนี่ยมันถูกปล่อยออกมาแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะพวกเรา แล้วเวลาที่มันออกมาในช่วงเวลาสั้นๆ แบบนั้นเนี่ยอิทธิฤทธิ์มันแบบมหาศาลนะ มันก็ไปกระตุ้นที่ตับ แล้วถามว่า เอ๊ะช่วงระหว่างวันเนี่ยร่างกายเราซ่อมแซมตัวเองได้ยังไงนะ ถ้าเกิดในเมื่อ growth hormone มันออกมาแป๊บเดียวนะคะ ร่างกายเรามันฉลาดมาก มันก็คือว่า growth hormone มันไปกระตุ้นที่ตับให้ตับหลั่งสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า insulin like growth factor วัน ซึ่งก็คือทำหน้าที่เหมือน growth hormone เลยเขาเรียกว่า ไอ จี เอฟ วัน นะคะ ไอ จี เอฟ วัน เนี่ยทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนสึกหรอนะคะ แต่ทีนี้พออินซูลินถูกปล่อยออกมาช่วงที่เรากินมื้อดึก สามสี่ ทุ่ม ร่างกายมันก็จะเข้าใจผิด สรุปว่า ไอ จี เอฟ วัน มีแล้วเหรอ เพราะโครงสร้างโมเลกุลมันคล้ายกันเอาง่ายๆมันเหมือนฝาแฝดกันอะมันก็เลยทำให้ร่างกายอะคิดว่าแบบมันมี ไอ จี เอฟ วัน ออกมาแล้วนี่ มันมี growth hormone อยู่ในกระแสเลือดอยู่แล้วนี่ พอร่างกายมันเข้าใจแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ เวลาเรานอน สมมติว่ากินข้าวเสร็จช่วงนั้นเนี่ยอินซูลินมันก็อาจจะยังลอยอยู่ในกระแสเลือด ปรากฏว่าพอเราหลับปุ๊บ growth hormone หลั่งน้อย เพราะมันมีอินซูลินไปหลอกร่างกายว่าแบบมันมี ไอ จี เอฟ วัน ในร่างกายแล้วไม่ต้องหลั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่มันคืออินซูลิน นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เราอ่ะกินมื้อดึกมันเลยทำให้การซ่อมแซมร่างกายอ่ะมันช้าลงนะคะ กล้ามเนื้อแทนที่จะสร้างมากขึ้นก็สร้างได้น้อยลง ถูกไหมเพราะว่าอิทธิพลของ growth hormone มันหายไป การเผาผลาญในร่างกาย การปรับระดับคอร์ติซอลฮอร์โมนนะคะ แทนที่คอร์ติซอลฮอร์โมนเนี่ยมันจะถูกปรับระดับจาก growth hormone ใช่ไหมพอมันไม่มี growth hormone คอร์ติซอลฮอร์โมนก็ยังสูงอยู่กับในร่างกายก็จะสูงก็จะทำให้หลายคนนอนไม่หลับหรือหลับได้ไม่สนิท เพราะว่ามันมีคอร์ติซอลฮอร์โมนอยู่ในร่างกายสูงมันลงไม่ได้ไงเพราะมันไม่มีไอตัว growth hormone ไปทำให้มันลง เพราะฉะนั้นการกินมื้อดึกกินแล้วก็ไปนอนเลยเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายผ่านกลไกฮอร์โมนหลายตัวมาก ก็เป็นที่มาว่ามื้อดึกจะทำให้อ้วนง่ายกว่ามื้ออื่นอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือกินก่อนหกโมงเย็นคือ the best แล้วการกินหกโมงแล้วไปนอนตอนหลังหลังสามทุ่มมันคือห่างกันอย่างน้อย สาม ชั่วโมงใช่ปะสามชั่วโมงนี่คือกำลังดีนะคะ ในการที่แบบจะทำให้เคลียร์ภาวะต่างๆ ในร่างกายให้มันสงบและเตรียมตัวนอนอะ late สุดๆสุดๆจริง ๆ ก็คืออย่าให้เกินหนึ่งทุ่มแล้วกันเนอะแล้วการกินมื้อสุดท้ายของวันนะคะ วิธีการกินเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักตัวไม่เพิ่มก็คือว่าเราก็ควรที่จะเน้นในกลุ่มของผักใบเขียว แล้วก็โปรตีนย่อยง่าย เช่น เนื้อปลาหรือไข่ แล้วก็พวกน้ำหวานต้องงดนะคะ พวก simple sugar ต้องงด นั่นหมายถึงนมด้วยนะจ๊ะงั้นถ้าเราจะลดน้ำหนักนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะกินน้ำหวานนะก่อนนอน มื้อสุดท้ายของวันนะ หลีกเลี่ยงเนื้อแดงนะคะ หลีกเลี่ยงสเต็ก เพราะว่าหนึ่งพอร่างกายต้องใช้พลังงานในการย่อยยากท้องมันจะอืดมันจะใช้เวลาย่อยนาน หลีกเลี่ยงอาหารไขมันเยอะๆนะคะ ชีสพวกเนย หรือว่ามันหมูมันสัตว์หรือใครที่แบบไปกินชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ยช่วงมื้อเย็นนะ มันก็จะทำให้การย่อยมันใช้เวลานาน นอกจากลดไม่ลงแล้วมันจะอ้วนขึ้นง่ายมากเห็นไหมนะวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแคลอรี่แล้วนะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ